สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำน้ำผักผลไม้ เพื่อสุขภาพ ดีท็อกลำไส้
มีอะไรบ้างครับวันนี้
ก็มีส่วนผสมนะคะแล้วแต่เอาตามความชอบเลยค่ะหนึ่งเราจะเลือกใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้คือใช้มะนาวแทนก็ได้แต่นี่วันนี้ใช้มะม่วงเบาผลไม้ตามฤดูกาล แล้วก็มีแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว มะเขือเทศ แล้วก็มีขิงเป็นสมุนไพรเป็นตัวช่วยเรื่อง ขับลมเรื่องระบบในท้องแล้วก็มีบีทรูท ไอนี celery แล้วก็มีแตงกวานะคะ แล้วก็ บรอกโคลี อ่าแครอท มะเขือเทศแล้วก็ อ่าสตรอเบอรี่เพื่อแต่งรสชาติให้มันชวนกินมากขึ้น จะได้ไม่เลี่ยนไม่เอือน ทำให้รสชาติกินง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะเราจะมาทำสูตรแรกกันก่อน คือเป็นสูตรที่ว่าบำรุงผิวพรรณในหน้าตาสดใส ช่วยให้ผิวพรรณเรา ดูเปล่งปลั่ง เพราะว่าจะมี ผลไม้ หนึ่งคือเราจะใช้สูตรนี้นะคะสตรอเบอรี่ เน้นซีก่อนค่ะเน้นซีก่อนสตรอเบอรี่นี่สำหรับหนึ่งช็อตนะคะหนึ่งหนึ่งแก้วประมาณสองร้อย ประมาณสองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ คือเท่ากับขวดนี้นะคะ ต่อต่อหนึ่งดื่มนะคะ ก็จะใช้ขวดนี้ นี่คือต่อหนึ่งดื่มค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ อันนี้เน้นแนวเน้นหน้าตาสดใสนะคะผิวพรรณสดชื่นเพื่อความกระปรี้กระเป๋าของร่างกายค่ะ แล้วก็ celery เป็น เป็นผัก นี่คือผักนะคะผักกับผลไม้ ที่จะช่วยให้ บำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณ แตงกวาช่วยให้ สายตาดีขึ้นบำรุงผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ขิง ขิงเล็กหน่อยนะคะสักสองชิ้นก็พอแล้วก็บีทรูทค่ะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่คือตัวช่วยของความงามของ ผู้หญิงเราเลยนะคะผู้ชายด้วย นี่ค่ะ แล้วก็แอปเปิ้ล เอาตามความชอบของเรานะคะถ้าเราชอบแบบ ให้มีเปรี้ยวหวานเราก็เน้นผลไม้ของเราเยอะๆ ผักหน่อยๆนี่ค่ะ สำหรับ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะคือปริมาณเท่านี้ นี่นะคะเราได้ส่วนผสมของเราที่เรา ชอบที่เราต้องการแล้วเราก็ ใส่เครื่องปั่นค่ะ ปั่นให้เป็นสมูทตี้เลยค่ะจะได้กินง่ายๆ เราจะกินตั้งน้ำและกากนะคะ เราจะไม่เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งคือเราจะ กินทั้งสองอย่างค่ะพอเราจะปั้นให้ละเอียดเป็นสมูทตี้เลย
ซ้ำ
โอเคนะคะเราก็จะปั้นแล้วนะคะ ค่ะ เปิด
เอ้า
นี่ค่ะ
โอเคปั้นเสร็จแล้วก็
สมูทตี้เลยค่ะ หอมมาก อ่า หอม แล้วก็สีสวยน่ากินมาก
ชิมเลยปื้อมั้ง อธิบายรสชาติไม่ถูกเลย
เรา
ด้วยความว่า
เราไม่เราไม่ได้เน้นหวานเพราะเราใส่สตรอเบอรี่หน่อยไป
อ่าก็เลยออกมาเป็น
ก็เลยรสชาติกลาง
ไม่ไม่พันปือกลางมันปือไม่ร้อยเลยร่วมเลย
ๆไม่ ไม่หวานไม่เปรี้ยว
ไม่ อืม
มีความ
ไม่มีรสชาติไม่ร้อย
มีรสชาติแบบหอมๆจืดๆเย็น
เอามาเย็นเย็นเออนะมันมีมันมีเหมือนกิ้งซีดนะ
ๆอ่า
อ่ากินให้เยอะๆเอากินโชว์ตะกี้อ่า เอาบอกมาที่ว่าร้อยไม่ร้อยเออคนเดี๋ยวไปทำกินตามกันมั้ง กินกินเพื่อรักษาสุขภาพเลย
กินเผื่อสุขภาพ
มีชี อ่าให้มีชีวิตยืนยาว
กินเผื่อสุขภาพดีมากเลย
เพื่อให้ร่างให้ร่างกายมันย่อยอะ ซึมซับได้ง่ายเนาะ
อืม เพราะว่าเรา กินถังกากใยไฟเบอร์มันมีกากใยไฟเบอร์อยู่แล้ว
อืม
มันช่วยทางระบบเลย
ร้อยมานะกินมั้งเลยดิ อืม ร้อยนะลูกอะ แต่ด้วยความว่า ถูกพักมันมันรวมไม่เลย
อืม
มันไม่มีมันไม่มีรสชาติพักเลย
แต่ลูกจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ ลูกทำมันก็ว่า
อืม
เครื่องปั้นมันทำมันนักเกิน เห็นดู